สวัสดีครับผมมาเจอกันกับอีกคลิปนึงครับผม กับเมนูหอยบิดนะครับ วันนี้เราจะมากินหอยบิดกัน แล้วก็หนวดปลาหมึกครับผม นี่ครับ หอยอย่างใหญ่ครับ ครั้งแรกครับที่กิน นี่ครับส่วนผสมการทำน้ำจิ้ม เครื่องปรุงพริกมะนาวตะไคร้ มะกรูดครับใส่ให้หมด นี่ครับไฟกำลังมือก่อไฟกำลังพัดเลยครับนี่ เป็นการก่อไฟแบบสูตรโบราณครับ นี่ครับผม นี่เป็นไงเอาเร่งไฟครับเร่งไฟ จะได้ทันใจครับ นี่ครับ
เรากินไก่ก่อนนะ
สายแบบเป็นสายของอยู่ของกิน
แบบสายไหนสายทางไหนอะไรก็เอาไปช่วยสายเลย
สายอาหารน่ะสายอาหารอย่างเดียวเลย
อาหารมา เที่ยวละ
ยกคนให้นะ
เด้อพี่น้องปลาหมึกย่าง กินปลาหมึกย่างก่อน อันนี้กำลังตรวจรางวัลที่หนึ่ง โอสายลุย
ชอบคุยมากกว่า
ชอบคุยมากกว่าวันนี้
สายลุยสายคุย
สายคุย
เอาให้ดีเลย
เออว่าหัวสายคุยกัน เหมือนคืออะไรนะ มาได้มา
ไหน
ปลาหมึกย่าง
ไหน
ปกติกินแต่ปลาหมึกลวก มากินปลาหมึกย่าง เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มกัน
น้ำจิ้มรสเด็ด
ปะ น้ำจิ้มมันคืออร่อยกว่าเก่าเนอะ ใส่อะไรไปนะเมื่อกี้ ไอ้กระเทียมดองดิ
เต็มดอกกับมะนาว
ใส่กระเทียมดอง
อ๋อสำคัญ
สูตรเด็ดเลยครับใส่กระเทียมดองขาดไม่ได้เลย
โอ้หมูนี่ไหมที่เขาแกะหรอปะ อะไรเนี่ย
คิว
นู่นนู่น กำลังย่างหอย
นะคะมือย่างหอย
หอยอะไรนะหอยบิด กินมันจะบิดไหมตัวนี้
มันต้องบิดตามดิเวลากิน
ไหนแล้วรางวัลที่หนึ่งคือไม่เห็นเลย78คือเห็นแต่87
กูไม่ได้สอนนะกูก็สอนแต่เหนือกับใต้
เออไม่ได้สอนอ่ะเดีย ไอ้เจ้าว่าปตีนนี่แจ็คทางไหนปตีน
นอน กิน คือไม่ค้างอีกเต็มกระเตแล้ว
หัวไฟมันจิ้มไม่ถึง
อร่อยไหมโอสายลุย
โอ้ยกินอะไรก็ลอยวัดแหละทางนี้
โอสายลุย ไหนดู
อืม
นักเลยนี่ตัว ออกปากเลยนะ ก๊อกเลย เครื่องนอก
ตอนกินก็ว่าผิดนะ
ผิดพูด ไม่ว่าก็ยิงอี
น่าจะสุกแล้วล่ะค่ะนี่ สุกแล้วดูนะคะ โอ้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่อยู่ นึกว่ามันจะ หดหมด
น่าจะกินแบบหอยแครงนะ
ทำไม
บอกถึงเด็ก
วะ โอ้
ก็ยังได้กิน
อาจารย์ตอนนี้หอยก็ย่างเสร็จแล้วค่ะไหนลองชิมให้ดูหน่อยอร่อยไหม
อ้าว เดือดร้อนคนนั่งอีกบัดนี้
อ่ะ
ไหนดอกกินไม่เถอะ
ชิมก่อนชิมก่อนหน่วยกล้าตาย
ห่วย
ลองชิมหอยบิดดูก่อนค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง
บิดก่อน
น้ำจิ้มรสเด็ด
ทำไมมันใหญ่เถอะเนาะ ลองดูไม่เคยกินลองกินวันหนึ่งวะ
ยิงให้มันสุกง่ายคนนี้ก็จะเหลือหน่อยคนนี้เดี๋ยว
ทำไมมันเหลือครึ่งเดียว
ไหน
ไม่รุดเด้
ไม่รู้
ไหนไหน
ต้องเอาช้อนตักเป็นอันช้อนมัน เงียบ
เหมือนกราบเลย
เป็นไงรสชาติ
รวน
เป็นยังไง ร้อน
เดี๋ยว
เอาจานมาดู
มันไม่รุดวะ
ต้องต่อชวน
เอาช้อน
อ๋อต้องเอาช้อน
ช้อนดอกมือนี่แหละ
มือนั่นแหละแล้วก็เอาน้ำจิ้มโรย
จะรวนมาก็จะรวนนั่นดอ
เอาน้ำจิ้มราดแล้วก็ยก
ช้อนเงียบจะเงียบจริง
เอาน้ำจิ้มอ่ะโรยใส่
ยังไงนี่
เออนั่นแหละ
นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่
นี่นะ นี่กินไงเว้ย
อ่ะนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ
ๆงับ
ดูไม่ได้ดอก
ร้อนนี่ปะนะ
กับบ้าไป
นี่จ้ะนี่
ใครก็เคยเว้ย
ตัวใหญ่
หัดกินเนาะ
มันตัวใหญ่น่ะ
ใหญ่มากเลยเดี๋
บอกเขาไม่ได้
ยวขอชิมก่อนเด้อจ้าว่ารสชาติ
ใครกินเป็นบอกได้
เหมือนหอยอะไร
ไม่เคยกิน
คล้ายๆหอยแครง
อ๋อ
อืม
เขาบอกว่ารสชาติคล้ายๆหอยแครงนะคะ
คล้ายๆหอยแครง เหมือนหอยแครงเอายังไง
เหมือนหอยแครงค่ะเขาบอกว่ารสชาติเหมือนหอยแครง
อืม เหมือนหอยแครงเลย แต่ว่าหอยแครงมันแพงกว่าดิ
แต่หอยอันนี้ไม่ค่อยแพงค่ะ3 โลร้อย 3 โลร้อย4 โลร้อย
อยาก
จ้าเดี๋ยวยังไงมากินด้วยกันเด้อค่ะวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะ
ไม่ต้องเดี๋ยวไงเรามากินด้วยกันเนาะ